เอาละครับเริ่มแล้วดูที่ใครจะดอได้นานกว่ากันอ้าว กรรมการดูด้วยนะครับ อ้าวตกมาแล้วหนึ่งคน
สอง
ตกมาแล้วสองคน
เออแทน สมาธินะลูกสมาธิ
อ้าว
เล่นท่าเล่นท่า
ฟังกรรมการในสนามนะครับว่าเอาอย่างกติกาแบบไหนว่ากันไป อ๋อมีแชมป์อยู่นะ เอาโชว์ดอโชว์ดอ โชว์ลีลาด้วยหรือเปล่าโชว์ลีลาด้วยนะ มีการนะครับโชว์ลีลานะครับมีการลีลาด้วย นี่ครับมีการเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โห เดี๋ยวมีแล้วมีให้ดูอีก ดูมีลูกสวยๆดูนอกจากลูกควายนี่ยังมีให้ดูทีเด็ดนี่อีกนี่
ถ้าเกิดเป็นบอลหนูนะ <laughs> จะเยอะกว่านี้อีก
ทำยากนะครับไม่ใช่ทำง่ายๆครับนี่อ๋อรับรางวัลครับขอเสียงตบมือด้วยครับโอ้ โอเค